สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์ สมรักษ์ ตันวิวัฒน์สกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าความฝันนิมิตนะครับ วันที่ 19 เดือนมกราคม 2565 ผมฝันเห็นรถทัวร์นะครับ เหมือนรถบัส รถใหญ่นะครับ พลิกคว่ำนะครับ คว่ำกลับหัวเลยนะครับ แล้วก็มีคนเสียชีวิตเยอะมากนะครับ หลายศพนะครับ แล้วก็ออกทีวีนะครับ ออกข่าว มีคนอ่านข่าวแล้วก็บอกว่า รถทัวร์พลิกคว่ำแล้วก็มีคนเสียชีวิตหลายคนนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย